สวัสดีค่ะ แนน HugHome นะคะ วันนี้แนนจะมาให้เคล็ดลับเกี่ยวกับการยื่นเอกสารกับสินเชื่อว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ 1. ถ้าเป็นในส่วนของพนักงานประจำเราจะใช้เอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ และที่สำคัญ statement ย้อนหลัง 6 เดือนด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าท่านไหนมีสมุดบัญชีเงินฝากก็สามารถใช้แนบได้นะคะ ส่วนเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระ เอกสารที่เราจะใช้มีอะไรบ้าง 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สัญญาเช่าร้านหรือสัญญาในการประกอบกิจการนะคะ และ 4. statement ต้องอย่างน้อยย้อนหลัง 12 เดือนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมบันทึกรายรับรายจ่ายด้วยนะคะ ต้องอย่างน้อย 6-12 เดือนค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเก็บเอกสารสำคัญไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จ บิลค่าน้ำค่าไฟ บิลค่าใช้จ่ายต่างๆ ต้องเก็บมาแนบด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรือกิจการส่วนตัว ต้องมีรูปถ่ายหน้าร้านด้วยนะคะ ถ้าหากว่าทุกท่านอยากได้บ้าน อยากได้คอนโด อยากได้อสังหาต่างๆ นานา อย่าลืมคิดถึง HugHome นะคะ เพราะ HugHome ของเราเป็นมากกว่าคู่ค้า เพราะเราคือคู่คิดฝากติดตามด้วยนะคะ